ตอนที่ 27 มีหลาน แม่ฟางเอ่ยถามด้วยความตื่นเต้นคุณคาดหวังอะไรนิดหน่อยหรือเปล่า พ่อฟางลูบมือนี่เป็นข่าวดีฉันจะมีหลานสาวแล้ว จากนั้นเขาก็รีบกล่าวเสริมว่าหรือหลานชายหลานชายก็ดีเหมือนกัน ในขณะที่ทั้งคู่ชื่นชมยินดีทั้งฟางเย่และปิงว่านซึ่งกำลังจะเป็นพ่อในเร็วๆนี้ต่างก็เงียบงันจนพวกเขาตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติ แม่ฟางเหลือบมองไปที่เศษกระจกบนพื้นแล้วถามอย่างระมัดระวังว่าคุณทั้งคู่ไม่พร้อมมีลูกเหรอ คุณได้โต้แย้งเกี่ยวกับเรื่องนั้นหรือไม่ ฟางเย่รู้สึกเวียนหัวอย่างไม่น่าเชื่อก่อนอื่นเขาได้ยินปิงว่านพูดถึงการหย่าร้างจากนั้นพ่อแม่ของเขาก็อ้างว่าปิงว่านท้อง ผู้ชายจะท้องได้อย่างไรเขาคงจะเมาหนักมาก เมื่อเห็นทั้งคู่เงียบไปแม่ฟางก็เดินเข้ามาหาฟางเย่และถามเบาๆว่าเจ้าไม่ต้องการลูกหรือว่าเป็นปิงว่าน หากลูกชายไม่กระตือรือร้นก็สามารถชักชวนเขาได้แต่ถ้าลูกสะใภ้ลังเลพวกเขาจะทำอย่างไร ขณะที่พ่อแม่ฟางจมอยู่กับความคิดฟางเย่ก็อุทานอย่างเหลือเชื่อว่าแม่ครับผมได้ยินหรือผมเมาหรือเปล่าปิงว่านจะท้องได้อย่างไร ทั้งพ่อและแม่ต่างดูงุนงงคุณไม่รู้เหรอคุณย่าของคุณไม่ได้บอกคุณก่อนที่เธอจะจากไปเหรอ บอกผมว่าอะไร แม่ฟางคิดว่าคุณย่าคงจะอธิบายว่าทำไมเธอถึงยืนกรานให้เขาแต่งงานกับปิงว่านอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเธอไม่เคยทำเลย นี่ค่อนข้างยุ่งเหยิงแม่ฟางคร่ำครวญปิงว่านที่ไม่เหมือนใครทำให้เขาสามารถคลอดบุตรได้ลุงของเขาไปปรึกษาเรื่องนี้กับคุณย่าของลูก ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงยืนกรานที่จะแต่งงานให้ลูกแต่งงานกับปิงว่านได้ ความจริงนั้นชัดเจนแต่ด้วยความสัมพันธ์ที่น่ารักของทั้งคู่ในปัจจุบันการพูดถึงเรื่องนี้จึงค่อนข้างเจ็บปวด แม่ฟางหยุดพูดกลางประโยคเกรงว่าปิงว่านจะอารมณ์เสียเมื่อมองดูเขาใบหน้าของเขาดูตกใจมากกว่าไม่มีความสุข ความคิดแวบขึ้นมาในใจของแม่ฟางปิงว่านคุณไม่รู้หรือว่าคุณจะท้องได้ ปิงว่านยังคงตกใจและส่ายหัวช้าๆเมื่อมาถึงจุดนี้เขารู้สึกเหมือนสมองของเขาใกล้จะล่มสลาย เป็นไปได้ยังไงเรื่องราวดั้งเดิมไม่เคยกล่าวถึงสิ่งใดเกี่ยวกับการมีลูกเลย แม้ว่าเขาจะเคยคาดเดาและแม้กระทั่งซื้อที่ทดสอบการตั้งครรภ์แต่โดยทั่วไปแล้วการปฏิสนธิเกิดขึ้นทันทีทำไมพวกเขาถึงใช้เวลาหลายเดือน มันเป็นปัญหาของเขาหรือของฟางเย่ เขากำลังคิดอะไรอยู่ในโลกนี้ ปิงว่านมองไปทางฟางเย่อย่างหลงทางดวงตาของพวกเขาสบกันในการแลกเปลี่ยนที่ซับซ้อน ปิงว่านแทบจะแตะท้องของเขาแล้วพูดว่ามันอาจจะไม่ใช่การตั้งครรภ์บางทีอาจเป็นเพียงอาการป่วยบางอย่างที่ทำให้คลื่นไส้อาเจียน เป็นไปได้ทั้งหมดว่าลุงที่ไร้ค่าของฉันกำลังโกหกท้ายที่สุดแล้วลุงจูห่าวไม่เคยรู้จักความซื่อสัตย์ของเขาเลย ปิงว่านยึดติดกับความหวังสุดท้ายที่เขาไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ แม่ของฟางแนะนำว่าเราควรไปโรงพยาบาลเพื่อรับการตรวจหากเป็นการตั้งครรภ์ถือเป็นข่าวดีหากเป็นโรคก็ไม่ควรชะลอการรักษา ปิงว่านรู้สึกวิตกเล็กน้อยและกลัวผลลัพธ์ตอบว่าวันนี้มันค่อนข้างสายแล้วพรุ่งนี้มาหารือกันใหม่นะครับ เมื่อเห็นความไม่เต็มใจของเขาแม่ของฟางก็พยักหน้าเห็นด้วยอย่างไม่เต็มใจ พ่อของฟางพยายามปะติดปะต่อทุกอย่างแล้วถามว่าถ้าทั้งสองคนไม่รู้เกี่ยวกับความเป็นไปได้ของการตั้งครรภ์แล้วมีข้อโต้แย้งเกี่ยวกับอะไรล่ะ ปิงว่านตะลึง เขาจะอธิบายได้อย่างไรว่าเขาเชื่อว่าเขากำลังจะตายและไม่ต้องการกระชับความสัมพันธ์และทำให้เกิดความเจ็บปวด ยิ่งไปกว่านั้นหากปรากฏว่าเขาท้องจริงๆนั่นคงเป็นเรื่องน่าอายอย่างไม่น่าเชื่อ ฟางเย่ยังคงไม่รู้ว่าทำไมปิงว่านถึงต้องการหย่าร้างเขาเบือนหน้าหนีจากเขาแล้วถามแม่ของเขาว่าแม่ครับเรามีซุปให้ผมสั่งเมาไหมครับ ใช่แม่เตรียมไว้ให้แล้วตอนเธอสองคนกลับมาบ้านเธอตอบโดยระบุว่าเธอคาดหวังความต้องการของเขา ฟางเย่ลงไปชั้นล่างดื่มซุปที่ทำให้มีสติชามใหญ่และนั่งบนโซฟาในห้องนั่งเล่นย่อยทุกสิ่งที่เขาได้ยิน ภรรยาของเขาซึ่งเป็นผู้ชายอาจจะกำลังอุ้มลูกอยู่และตอนนี้ต้องการหย่าร้าง ทำไมต้องหย่าร้างปิงว่านรักเขาอย่างลึกซึ้งไม่ใช่หรือเป็นเพราะเขาเพิ่งสารภาพว่าไม่ชอบเขาเหรอ แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลเพียงพอที่จะแนะนำให้หย่าร้างได้ง่ายๆ พ่อของฟางตามมาพูดคุยโดยพูดว่าแม้ว่าฉันจะไม่ทราบปัญหาที่แน่นอนระหว่างคุณสองคนแต่การสื่อสารก็เป็นสิ่งสำคัญการหลีกเลี่ยงไม่ได้ช่วยแก้ไขอะไรเลย หลังจากแน่ใจว่าแม่ของฟางไม่ได้อยู่ใกล้ๆเขาก็พูดต่อว่าถ้าเขาทำตัวไร้เหตุผลหรือแสดงอารมณ์ฉุนเฉียวให้เอาใจเขาสยาโต้เถียงว่าถูกหรือผิดคุณรู้ไหมว่าภรรยาต้องได้รับการเอาใจใส่ ดูเหมือนพ่อจะมีประสบการณ์นะฟางเย่กล่าวด้วยรอยยิ้มงั้นแม่มักจะทำตัวไร้เหตุผลและแสดงอารมณ์ฉุนเฉียวต่อหน้าคุณเหรอ เก็บมันลงพ่อของฟางรีบปิดปากเขาอย่างรวดเร็วและเหลือบมองขึ้นไปชั้นบนอย่างระมัดระวังฉันไม่เคยพูดแบบนั้นแม่ของคุณที่อ่านหนังสือและเข้าใจดีจะทำตัวไร้เหตุผลได้อย่างไร ฟางเย่มองพ่อของเขาอย่างสงสัยจากนั้นจึงมุ่งหน้าไปชั้นบน ในขณะที่ปิงว่านรู้สึกเหนื่อยล้าในตอนแรกแต่ตอนนี้เขารู้สึกกังวลเกินกว่าจะนอนได้เมื่อได้ยินเสียงประตูเปิดเขาก็เงยหน้าขึ้นมอง ฟางเย่เข้ามาและนั่งข้างๆเขาหลังจากเงียบไปครู่หนึ่งฟางเย่ก็พูดว่าฉันไม่เห็นด้วยกับการหย่าร้าง ปิงว่านจ้องที่เขาทำไมคุณบอกว่าคุณไม่ชอบผมเลย ใครคือใครที่ประกาศอย่างรุนแรงว่าจะหย่าร้างในอีก6 เดือนข้างหน้าโดยดูราวกับว่าพวกเขากลัวว่าจะถูกกักขังเมื่อถึงเวลา ฟางเย่คิดว่าต้องเป็นเพราะเขาเพิ่งปฏิเสธความรู้สึกที่มีต่อปิงว่านเมื่อเข้าใกล้มากขึ้นเขากอดปิงว่านไว้แน่นพึมพำว่าฉันโกหกก่อนหน้านี้ฉันชอบคุณไม่มีการพูดถึงการหย่าร้างอีกต่อไปตกลงไหม ปิงว่านใช้เวลาไม่กี่วินาทีในการตระหนักว่าความเข้าใจผิดนี่อาจเกิดจากคำถามที่ไม่เหมาะสมที่เขาโพสต์เกี่ยวกับความรู้สึกของฟางเย่ที่มีต่อเขา เดี๋ยวก่อนปิงว่านพูดแล้วผลักเขาออกไปเล็กน้อยคุณบอกว่ามันเป็นความฝันก่อนหน้านี้ตอนนี้คุณยอมรับว่าคุณชอบผมง่ายๆหรือ อย่ามาอ้างว่าชอบผมเพียงเพราะลูกเราไม่รู้ด้วยซ้ำถ้ามีลูกแล้ว สิ่งที่คุณคิดเกี่ยวกับฟางเย่ถามฉันไม่เคยวางแผนเรื่องลูกและฉันจะไม่โกหกเพียงเพราะการตั้งครรภ์ที่ไม่แน่นอนคุณบอกได้ไหมว่าฉันรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับคุณหรือฉันต้องพูดออกมาดังๆจริงๆฟางเย่จับไหล่ของปิงว่านจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของเขาฉันจะพูดอีกครั้งดังนั้นจงตั้งใจฟังปิงว่านฉันชอบคุณ ที่รักฟางเย่กล่าวโดยจับใบหน้าของปิงว่านและจูบที่ริมฝีปากของเขาอย่างอ่อนโยนอย่าพูดถึงการหย่าร้างอีก ปิงว่านมักจะขอให้ฟางเย่เขาที่รักอย่างสนุกสนานฟางเย่จะโต้ตอบอย่างไม่อดทนหรือเพิกเฉยโดยแทบไม่เคยใช้คำนี้ด้วยความรักที่แท้จริงเช่นนี้ แม้ว่าเสียงของฟางเย่จะนุ่มนวลแต่ดูเหมือนว่าจะทะลุผ่านหัวใจของปิงว่านความรักอันอ่อนโยนนี้ทำให้หัวใจของเขาเต้นรัว เขารำพึงว่าถ้าไม่ตายก็อยากเดทกับฟางเย่จริงๆผู้ชายที่มีเสน่ห์คนนี้คอยหลอกหลอนเขาเสมอ เพื่อต้องการความมั่นใจมากขึ้นปิงว่านจึงล้อว่าเพียงเพราะคุณชอบผมเราก็หย่ากันไม่ได้ใช่ไหมฝันต่อไปสิผมไม่ชอบคุณด้วยซ้ำผมจะไม่ยอมให้คุณตัดสินใจทั้งหมดถ้าผมต้องการหย่าผมจะได้รับการตัดสินใจอีกหนึ่ง ฟางเย่ถามอย่างจริงจังว่าคุณรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเหรอ ปิงว่านตอบว่าผมอาจจะชอบคุณสักหน่อยหากคุณไม่ต้องการหย่าก็จีบผมเพราะท้ายที่สุดแล้วคุณมีข้อได้เปรียบเหนือผู้ชายคนอื่นเล็กน้อย เมื่อเห็นพฤติกรรมของปิงว่านแล้วฟางเย่ก็ตระหนักว่าบางทีเขาอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับปิงว่าน อย่างที่เขาคิดไม่เช่นนั้นทำไมเขาถึงพูดถึงการหย่าร้างเบาๆเช่นนี้ ฉันไม่ได้ไล่ตามคุณปิงว่านล้อขณะที่ฟางเย่ยังคงเงียบถ้าเราหย่ากันผมจะเจอผู้ชายที่อายุน้อยกว่าและห้าวหาญกว่านี้และเปลี่ยนพวกเขาทุกวัน ไม่สามารถทนได้อีกต่อไปฟางเย่จับริมฝีปากที่พูดจาพล่อยๆของปิงว่านด้วยการจูบโดยไม่ปล่อยจนกว่าปิงว่านจะโน้มตัวเข้าไปในอ้อมกอดของเขาอย่างนุ่มนวล ปิงว่านหัวเราะคิกคักเล็กน้อยและเยาะเย้ยด้วยความขุ่นเคืองตอนนี้ผมหมดแรงแล้ว ฟางเย่เยาะเย้ยคุณจะเปลี่ยนหนุ่มหล่อทุกวันเหรอ น่ารำคาญปิงว่านคร่ำครวญแม้ว่าเขาจะแค่ล้อเล่นก็ตามขณะที่ขดตัวอยู่ในอ้อมกอดฟางเย่เขาพึมพำว่าสามีผมง่วงแล้ว ฟางเย่จูบหน้าผากของเขาเบาๆยอมรับว่าคุณชอบฉันแล้วฉันจะปล่อยให้คุณนอน ปิงว่านดิ้นหนีดำน้ำใต้ผ้าห่มพร้อมกับยิ้มอย่างยินดีผมไม่ได้ชอบคุณสักหน่อย ขณะที่ฟางเย่นอนอยู่ข้างๆเขาการนอนหลับก็ดูเหมือนยากลำบากการตระหนักว่าคู่สมรสของเขาอาจไม่ชอบเขาจริงๆเป็นการเปิดเผยที่น่าสะเทือนใจซึ่งทำให้การพักผ่อนของเขาหยุดชะงัก แม้ว่าปิงว่านจะอ้างว่าง่วงแต่เขาก็ยังคงตื่นอยู่เช่นกันหลังจากนั้นไม่นานเขาก็อย่าฟางเย่ถ้าผมท้องจริงๆผมจะท้องได้อย่างไร ไม่แม้แต่จะเรียกเขาว่าสามีอีกต่อไปแต่เมื่อใช้ชื่อเต็มของเขาอารมณ์ของฟางเย่ก็แย่ลงไปอีก ได้เลยมีลูก การมีลูกกับปิงว่านอาจไม่ใช่ความคิดที่แย่ขนาดนั้น ฟางเย่ไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะหันไปใช้กลวิธีที่ผู้หญิงโง่ๆบางคนใช้พยายามผูกมัดผู้ชายไว้กับลูก โดยไม่ได้รับคำตอบปิงว่านก็กดคุณหลับแล้วเหรอผมถามคุณบางอย่างได้ไหม ฉันตื่นแล้ว ฟางเย่จับมือ เราจะได้เห็นกันหลังการตรวจพรุ่งนี้ถ้ามีเด็กจริงๆฉันอยากจะเก็บไว้แน่นอนว่าฉันจะเคารพการตัดสินใจของคุณเช่นกัน ปิงว่านสูญเสียคุณไม่คิดว่ามันแปลกเหรอที่ผมซึ่งเป็นผู้ชายที่จะท้องผมแทบจะไม่เชื่อตัวเองเลยนะ ฟางเย่คิดกับตัวเองว่าฉันไม่มีความสุขไปกว่านี้แล้ว แน่นอนว่ามีความประหลาดใจอยู่บ้างแต่เพียงคิดถึงเด็กที่ปิงว่านเลี้ยงดูสำหรับพวกเขาทั้งสองก็ทำให้เขารู้สึกขอบคุณและมีความสุขอย่างล้นหลามบดบังอารมณ์อื่นๆทั้งหมด ในความเป็นจริงเมื่อเขาบอกว่าเขาเคารพการตัดสินใจของปิงว่านเขาไม่จริงใจเขาไม่เข้าใจทางเลือกอื่นนอกจากการรักษาเด็กไว้ ฟางเย่พยายามปลอบใจเขาว่ามีข่าวเกี่ยวกับผู้ชายคลอดบุตรบ่อยไม่ใช่เหรอคุณไม่ใช่คนเดียวไม่จำเป็นต้องรับภาระทางจิตใจขนาดนั้น ปิงว่านโต้กลับจริงเหรอทำไมผมไม่เคยเจอข่าวแบบนี้เลย ฟางเย่ตอบดึกแล้วเรานอนกันไหมเราต้องตื่นแต่เช้าเพื่อไปตรวจร่างกายพักผ่อนเถอะที่รัก จบตอนที่27